สวัสดีครับ ผม ไม้บรรทัดวัดฟ้า พอดแคสต์ เพิ่งจะจบมหกรรมกีฬาของชาวอาเซียนที่ไทยเป็นเจ้าภาพ และสถานการณ์บ้านเมืองมีการตอบโต้ต่อผู้รุกรานตามแนวชายแดน จึงอยากจะเล่าเรื่องที่ว่าด้วยการแข่งขัน การเมืองในองค์กร และความจริงของสังคมยุคใหม่ เมื่อเราสรรเสริญแม่ทัพกุ้งคือวีรบุรุษไปแล้ว ก็เลยตั้งชื่อตอนนี้ว่า ตอนเจ้าหญิงกบ เคยเจอบ้างไหม คนคนหนึ่งที่สามารถเติบโตขึ้นมาได้ ไม่ใช่จากผลงานที่หวือหวาที่สุด แต่จากสนามรบที่ไม่มีเสียงปืน หรือที่เราเรียกกันตรงไปตรงมาว่า สงครามแย่งชิงอำนาจในองค์กร เด็กสมบูรณ์คนหนึ่งเริ่มต้นจากตำแหน่งเด็กฝึกงาน ไม่ได้มีต้นทุนพิเศษ ไม่ได้มีสายเลือดผู้บริหาร แต่มีคุณสมบัติสำคัญอย่างหนึ่งคือ อยู่เป็น เข้าใจเกม และอ่านใจนายออก เธอรู้ว่าใครต้องการอะไร ควรพูดเมื่อไหร่ ควรถอยตอนไหน และตอบสนองความคาดหวังของผู้มีอำนาจได้อย่างพอดี สิ่งนี้เองที่ทำให้เธอได้รับความเอ็นดู ซึ่งในโลกขององค์กร ความเอ็นดูมักแปลงร่างเป็นโอกาส การเมืองในองค์กรเป็นเรื่องที่ไม่มีใครสอน แต่ทุกคนต้องเจอ โดยในความเป็นจริง ไม่มีองค์กรใดปลอดจากการเมืองภายใน ไม่ว่าจะเป็นการเมืองในสายงานเดียวกัน หรือการเมืองระหว่างสายงาน ทุกคนต่างพยายามทำให้ตัวเองโดดเด่น เพื่อยืนให้อยู่สูงกว่าคนอื่นในปราสาทแห่งอำนาจ ปราสาทบูรพาก็เช่นเดียวกัน สมมุติว่ามีสองนคร มะโรงกับมะเสง ดูภายนอกเหมือนจะกอดรัดจูบปาก เคียงบ่าเคียงไหลกันตลอดเวลา แต่ภายในกลับเต็มไปด้วย ความหวาดระแวง การชิงจังหวะ ชิงพื้นที่ และชิงการนำเป็นการประลองยุทธที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยามสงบ มะโรงรับคนเข้า มะเสงเอาคนออก แต่เมื่อภัยมา ทั้งสองก็กลับมากอดคอกัน ร่วมมือกันรบเหมือนเดิม ภาพแบบนี้ไม่ได้เกิดแค่ในนิทาน แต่มันคือภาพคุ้นตาในองค์กรยุคปัจจุบัน ที่ศัตรูวันนี้อาจกลายเป็นพันธมิตรชั่วคราวในวันพรุ่งนี้ นโยบายที่ดูดี แต่กลับกลายเป็นสนามรบเงียบ เฮียเป็นคนใจกว้าง และมีหลักคิดชัดเจนในการบริหารคน รับแล้วต้องรับตลอดไป ไม่มีทดลองงาน พนักงานต้องได้สวัสดิการเต็มตั้งแต่วันแรก พนักงานทำไม่ได้ เป็นความผิดของหัวหน้า ไล่ออกได้เพียงกรณีทุจริตเท่านั้น ฟังดูเป็นนโยบายในฝัน แต่ในความเป็นจริง นโยบายนี้กลับกลายเป็นข้อจำกัด เมื่อไม่สามารถไล่ใครออกได้ง่ายๆ วิธีที่ถูกใช้บ่อยที่สุด จึงไม่ใช่การเผชิญหน้า แต่คือการถอดงาน ยึดคน ไม่มองหน้า ไม่เสวนา จนคนคนหนึ่งค่อยๆเลือนหายเหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้รดน้ำ สุดท้ายก็เฉาตายไปเอง ที่น่าเศร้าคือ คนแพ้มักเป็นคนเดิม และหลังจบศึก เด็กสมบูรณ์คนเดิมกลับได้รับการสถาปนาสถานะใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โตเร็วยิ่งกว่าขึ้นลิฟต์ราวกับเจ้าซีเกมที่ได้เหรียญทุกสองฤดูกาล ถ้าในนิทานกริมมีเจ้าชายกบ ในเรื่องนี้คงต้องเรียกว่าเจ้าหญิงกบ ทุกครั้งที่ลูกบอลแห่งอำนาจตกน้ำ เธอคือคนที่ก้มลงไปเก็บให้เสมอ ไม่ใช่เพราะโชคช่วยอย่างเดียว แต่เพราะเธอเก่งคน มีน้ำใจ รู้จักตอบแทน และกตัญญู งานก็เรียนรู้เร็ว ปรับตัวไว รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเด่น และเมื่อไหร่ควรเป็นเงา นี่ไม่ใช่เรื่องของการประจบอย่างเดียว แต่คือทักษะการเอาตัวรอดในโครงสร้างที่ซับซ้อน ซึ่งคนทำงานยุคใหม่จำนวนมาก อาจไม่อยากยอมรับว่าเป็นจำเป็น แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ได้สะท้อนแค่องค์กร แต่มันคือภาพจำลองของสังคมปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการเมือง ธุรกิจ หรือแม้แต่โลกออนไลน์ คนที่อยู่เป็นมักไปได้ไกลกว่าคนที่เก่งอย่างเดียว คำพูดของเฮียจึงยังคมชัดเสมอว่า โลกนี้ไม่มีคำว่าฟลุก แต่ถ้าใครบอกว่าฟลุกบ่อยๆ ไอ้คนนั้นมันมีฝีมือ ในโลกที่แข่งขันสูง และกติกาไม่เคยเขียนไว้ครบ คนที่เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่คนที่โชคดี แต่คือคนที่อ่านเกมออก เข้าใจคน และรู้จังหวะของอำนาจ คำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ เราจะเล่นเกมนี้ไหม แต่คือ เราจะเล่นเกมนี้อย่างมีสติ และไม่หลงลืมตัวตนของตัวเองได้หรือเปล่า เพราะสนามรบที่โหดที่สุด ไม่ใช่สนามที่มีศัตรูอยู่ตรงหน้า แต่คือสนามที่ทุกคนยิ้มให้กัน ขณะซ่อนดาบไว้ข้างหลัง ขอบคุณที่รับฟัง หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแนวคิดที่เป็นตัวอย่าง หรือแนวทางปรับใช้ให้กับทุกคน โดยเลือกส่วนที่ดี และส่วนที่ไม่ใช่ไว้รับรู้ว่าพอแล้ว เรื่องราวในตอนนี้เรียบเรียงจากประสบการณ์ และการถ่ายทอดแนวคิด โดยใช้ตัวละครและสถานที่สมมุติมิได้อ้างอิงบุคคลหรือเหตุการณ์จริงใดโดยตรง พบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีครับ